พอแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เอาเนี้ยเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมที่เราจะใช้สตรีมนะครับ อาจจะเป็น Streamlabs OBS หรือว่า OBS ก็ได้นะครับ เสียบไปละ ขึ้นมานะครับกดเริ่มเลย ตึ้งนี่หน้าจอมือถือไปแล้วนะฮะ การทำแบบนี้เนี่ยนอกจากมือถือกับไอตัวที่ภาพที่มันส่งไปเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันแล้วนะครับ คือความเร็วอ่ะก็คือพอเราเลื่อนแบบเนี้ยมันใกล้เคียงกันเห็นปะ แล้วที่สำคัญคือสัดส่วนหน้าจอเนี่ยมันจะเป็น 16:9 ให้อัตโนมัตินะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับที่ถามกันเข้ามาว่าถ้าจะสตรีมเกมมือถือเอาภาพหน้าจอมือถือเนี่ยเข้าคอมนะครับ ผมทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังนะครับ
I know myself when the moon comes.
สวัสดีครับ ผมเด่นนะครับ จากช่อง DOODENstudio นะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามกันนะครับผม แล้วก็ขอบคุณคนที่ถามด้วยนะว่าถ้าจะสตรีมเกมมือถือเนี่ยแล้วก็ส่งเข้าไปในคอมนะครับ เพื่อที่จะทำการสตรีมเกมนะครับขอบคุณมากๆเลยที่ถามเข้ามานะฮะ ก็จะได้ทำคลิปแล้วก็มีคอนเทนต์นะฮะสำหรับในสตูดิโอของผมนะครับ ผมจะใช้วิธีการนำภาพจอมือถือนะครับ เวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยส่งเข้าไปคอมพิวเตอร์นะครับ มีวิธีด้วยกันเนี่ย2วิธีนะครับ วิธีแรกเนี่ยผมจะใช้ Apower Mirror นะครับ ไอตัวโปรแกรม Apower Mirror เนี่ยมันสามารถที่จะ ใช้งานนะครับ โดยที่เราไม่ต้องต่อสายใดๆเลยนะครับ เพียงแต่ว่าคอมพิวเตอร์กับมือถือของเรานะครับ จะต้องต่อ Wi-Fi วง Wi-Fi เดียวกันนะครับ หรือว่าต่ออินเทอร์เน็ตเราเตอร์เดียวกันนะครับ มันก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ ตัว Apower Mirror เนี่ยผมซื้อแบบ Lifetime นะครับ หรือว่าตลอดชีวิตนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อนะครับ ผมก็แนะนำซื้อแบบนี้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าซื้อแบบยังไม่ได้ Lifetime อ่ะก็คือครั้ง2ครั้งเนี่ยมันก็เท่ากับ Lifetime แล้วนะฮะ ดังนั้นถ้าจะซื้อแบบ Lifetime ดีกว่านะครับ ก็ 59 ดอลลาร์ประมาณนั้นนะครับ จะถ้าเป็นเงินไทยตอนที่ผมซื้อตอนนั้นนะ ผมซื้ออยู่ประมาณ 2,300 นะครับ ก็แล้วแต่ค่าเงินนะครับ แล้วก็อาจจะมีค่าที่เขาบวกเป็นค่าอัตราการเงินอะไรเงี้ยเข้าไปนิดหน่อยนะครับ ก็ครั้งเดียวก็สามารถใช้ยาวๆได้เลยนะครับ ข้อดีของการใช้งาน Apower แบบซื้อเนี่ยก็คืออันแรกมันสามารถที่จะใช้แบบ High Frame Rate ได้นะครับ สมมติมือถือเราเนี่ยเล่นเกมสมมติ ROV เปิดที่ 60 Frame Rate เนี่ยมันก็ส่งไป 60 นะ แล้วก็ได้ไฟล์ขนาด 1080p ด้วยนะครับ ก็ผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ เหมาะสำหรับเอาไป ทำต่อเอาไปไลฟ์สดนั่นเองนะครับผมอีกอย่างคือเวลาที่เราซื้อแล้วเนี่ยไม่ต้องกังวลนะว่าซื้อกับเครื่องนี้แล้วก็ถ้ามีคอมเครื่องใหม่จะใช้ได้หรือเปล่านะครับเราสามารถล็อกอินนะครับ Account ของเราเลยนะฮะ Account ที่เราใช้ Apower Mirror เนี่ย ไว้ในเครื่องใหม่ได้นะครับเพราะว่า มันใช้ ID เดียวนะครับ ID เดียวถ้าล็อกอินเครื่องไหนก็คือใช้ได้เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือมันสามารถใช้พร้อมกัน4เครื่องได้ผมเคย stream Call of Duty นะฮะแล้วก็เพื่อนผมมีจอหนึ่งผมมีอีกจอหนึ่งนะฮะผมสลับจอของเพื่อนกับผมเนี่ย2จอเลยนะ <laughs> ก็คือ มันใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นแล้วก็ใช้ได้หลายเครื่องด้วยนะครับพูดถึงเราเตอร์ก่อนนะฮะเราเตอร์ที่ผมใช้ที่สตูเนี่ยมันสามารถ รับสัญญาณนะครับส่งสัญญาณเนี่ยอินเทอร์เน็ตนะครับ 500/500 คือเราเตอร์เนี่ยก็ต้องแรงนะครับแรงอินเทอร์เน็ตก็ต้องแรงคือผมคิดว่ามันต้องแรงคู่กันอ่ะผมก็เลยใช้อินเทอร์เน็ตนะ 500/500 นะครับเท่ากับ ตัวเราเตอร์เลยนะครับมันก็ลื่นนะครับยังไม่ได้มีสะดุดนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่ามันเกี่ยวข้องมากๆนะฮะนั่นก็คือเราเตอร์เนี่ยมันอยู่ใกล้กับเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็ใกล้กับมือถือนะฮะอยู่ห่างไปไม่เกิน3เมตรนะครับมันใกล้มากๆเลยมันก็เลยทำให้การส่งสัญญาณเนี่ยไม่ได้มีปัญหานะครับ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เรากำลังทดลองใช้นะฮะมัน ภาพจาก iPhone เนี่ยมันหน่วง ตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ห่างจากเราเตอร์ประมาณ10 เมตรประมาณ10 เมตรได้นะครับมันก็แบบมีอาการ delay นะครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้แบบไร้สายแบบ Apower เนี่ยผมแนะนำว่าให้อยู่ใกล้ๆกับเราเตอร์นะครับผม ต่อไปนะครับเป็นในเรื่องของการใช้งานแบบไร้สายนะครับไร้สายเนี่ยผมจะมีอุปกรณ์นะครับ สำหรับ Android นะคือ iPhone เนี่ยก็คล้ายๆกันแต่ว่า iPhone เนี่ยผมน่าจะลืมไปสักที่หนึ่งนะ อันแรกอุปกรณ์ที่เราจะต่อกับมือถือของเรานั่นก็คือตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีสายรู HDMI อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ปลาย Type C นะครับ ตัวนี้มันจะเอาไว้เสียบกับมือถือของเรานะครับเสียบกับมือถือปุ๊บแบบเนี้ยนะฮะ ปุ๊บนะฮะแล้วก็รู HDMI เนี่ย เราก็ ใช้สาย HDMI นะครับนี่คือสาย HDMI นะครับ ต่อเข้าไปแบบนี้นะครับปุ๊บเพื่อที่จะส่งภาพหน้าจอมือถือเนี่ยเข้าไปที่ Capture Card นะครับปุ๊บนี้นะฮะ แต่ไอตัวนี้นะฮะไอตัวที่ผมกำลังเสียบเนี่ยมันใช้ได้เฉพาะตัวท็อปนะฮะมือถือตัวท็อปอย่างเช่นถ้าเป็นหัวเว่ยก็อาจจะเป็นหัวเว่ย Mate 20X หรือตัวท็อปอะตระกูลตัวท็อปนะฮะแล้วก็ถ้าเป็น Samsung ก็ต้องเป็นตระกูล S ตระกูล Note นะครับ Note 10 Lite นี่ไม่ได้นะต้องเป็น Note แบบ Note แพงๆอะนะถึงจะใช้ได้นะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆใช้มือถือรุ่นอื่นที่มันไม่ใช่ตัวท็อปแบบเนี้ย มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะฮะจะมาช่วยเรานะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีหัวด้านหนึ่งเนี่ยเป็น HDMI นะครับ ตัวเนี้ยหัวเนี้ยเอาไว้สำหรับเสียบ Capture Card นะครับ ส่วน 2 อันนี้นะฮะ2อันนี้นะฮะ อันนี้นะฮะ USB ตัวนี้เอาไว้สำหรับเสียบ หัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ เราสามารถใช้อะแดปเตอร์แบบชาร์จเร็วก็ได้นะ ตัวเนี้ยนะฮะ คือเป็นตัวจ่ายไฟนั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้นะฮะ มันจะเป็นรูแบบนี้ใช้คู่กับสายชาร์จนะครับ คือเราจะต้องมีสายชาร์จที่มันเป็นสาย Data Cable นะฮะ หรือว่าสายถ่ายโอนข้อมูลนะครับ ตัวนี้นะ ก็คืออันนี้นะฮะ ปกติเราจะเสียบอันเนี้ยกับหัวชาร์จใช่ไหม แต่ว่าให้เราเอาหัวเนี้ยนะครับ มาเสียบกับตรงนี้แทนนะครับปึ๊บแบบนี้นะ ปึ๊บ ไอตัวเนี้ยผมค่อนข้างชอบนะ เพราะว่ามันไม่ได้จำกัดเฉพาะ หัว ของ Android นะครับ เราสามารถใช้ไอตัวเนี้ยกับiPhone ได้นะครับ เปลี่ยนสายชาร์จตัวเนี้ยจากหัวชาร์จ Type C เนี่ยไปเป็น Lightning ก็สามารถใช้กับ iPhone ได้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างยืดหยุ่น ถ้าผมแนะนำให้ซื้อนะ รุ่นเนี้ย <laughs> ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันใช้ได้แต่ว่าภาพมันจะออก เขาเรียกว่าอะไรต้องเอาไปปรับสีภาพอะคือภาพมันจะออกโทนแบบขุ่นๆนะครับ ดังนั้นตัวนี้เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะ ถ้าจะซื้ออาจจะซื้อของ Ugreen ก็ได้นะฮะ อาจจะแพงขึ้นมาอีกสัก 200-300 นะครับ ตัวนี้300 Ugreen ก็น่าจะประมาณสัก 600 นะครับ ตัวนั้นจะดีกว่านะฮะ ตัวดีกว่าตัวนี้นะ พอเราต่อแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ หัวด้านนี้นะเสียบกับ Capture Card ซึ่ง Capture Card ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นตัวนี้นะฮะ ราคาไม่แรง เป็น Type C ด้วยนะ หรือใครอยากจะได้แบบType A ก็มีนะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ทั้งคู่เลยนะฮะ ตัวนี้นะฮะ เสียบเข้ากับ Capture Card ตัว Capture Card เนี่ยมันจะ ทำหน้าที่รวมภาพนะครับ ทั้งหมดที่เราส่งไปเนี่ย แล้ว บอกคอมพิวเตอร์ว่า เฮ้ย อันเนี้ยมันคือกล้องนะ กล้องเว็บแคมอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะฮะ ตัวเนี้ยสำคัญจริงๆนะครับ ตัว Capture Card นะครับ ถ้าไม่มีเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะส่งภาพไปคอมพิวเตอร์ได้นะฮะ ตัว Capture Card นี่สำคัญนะครับ ใช้ตัว 300 แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ใช้ดีนะครับ ผมก็ใช้อยู่ตลอดนะครับผม พอแบบนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เอาเนี้ยเสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมที่เราจะใช้ stream นะครับ อาจจะเป็น Streamlabs OBS หรือว่า OBS ก็ได้นะครับ แล้วก็นำเข้าแบบเว็บแคมนะครับ หรือว่านำเข้าแบบ กล้องนั่นเองนะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ เสียบไปละ ขึ้นมานะครับกดเริ่มเลย ตึ้งนี่หน้าจอมือถือไปแล้วนะฮะ การทำแบบนี้เนี่ยนอกจากมือถือกับไอตัวที่ภาพที่มันส่งไปเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันแล้วนะครับ คือความเร็วอ่ะก็คือพอเราเลื่อนแบบนี้มันใกล้เคียงกันเห็นปะ แล้วที่สำคัญคือสัดส่วนหน้าจอเนี่ยมันจะเป็น 16:9 ให้อัตโนมัตินะครับ 16:9 เลย <laughs> อันนี้ผมทำแอป KineMaster เห็นไหมก็พอเรา ทำเป็นแนวนอนนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นแนวนอนด้วยอัตโนมัติเลย ก็คือส่งภาพไปเหมือนเว็บแคมอ่ะ 16:9 นะครับ ผมว่าอันเนี้ยดีเสถียรแต่ว่าถ้าสังเกตดูดีๆนะฮะ มันจะสี ซีดๆแล้วก็ออกแดงนะครับ อันเนี้ยผมคิดว่า มันจะคล้ายๆกับ <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันใช่หรือเปล่านะ แต่มันคล้ายๆกับแบบไฟล์ Log อะ ดังนั้นเราจะต้องไป grading สีมันสักรอบหนึ่งนะครับ มันจะสีชัดเจนแบบแจ่มเลยนะ ซึ่งวิธีการในการเขาเรียกว่าอะไรนะ ในการเกรดสีอะไรพวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับโปรแกรมที่เราใช้นะครับ สมมุติผมใช้ OBS แล้วกันนะครับ ใน OBS เนี่ย พอตอนที่เรานำเข้า OBS อยู่ฝั่งนี้ นี่นะฮะ ตอนที่เรานำเข้ากล้องนะครับ กล้องก็คือเป็น Video Capture Device นะฮะ กดโอเคนะ เพราะเดี๋ยวผมลบอยู่แล้วนะ ผมก็เลือกตัวนี้นะ HD 31นะครับ มันเป็นชื่อ Capture Card นะครับมันเข้ามาแล้วนะ พอมันเข้ามาเรียบร้อยนะฮะ ให้เรา config video นะครับ config video อาจจะมีการปรับค่าสีค่าแสงเล็กๆน้อยๆนะ อ่ะก็คือลองปรับดูนะฮะ ลองปรับดู ก็นี่ก็คือ สิ่งที่ผมได้ใช้นะครับกับสตูดิโอของผมนะครับในการ live stream นะครับแล้วก็นำภาพจากมือถือเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้ประโยชน์จากการออกมาเล่าของผมนะ ก็ถ้าใครที่สงสัยอะไรนะครับคอมเมนต์ทิ้งไว้นะเดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับผมส่วนใครมีคำถามอย่างอื่นเกี่ยวกับการไลฟ์สดเกี่ยวกับการ stream นะครับหรือว่ามือถือคอมพิวเตอร์สามารถเม้นถามได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาตอบหรือไม่ก็อาจจะทำเป็นคลิปแล้วก็มาอธิบายให้เพื่อนๆฟังแบบนี้นะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอ้ออย่าลืมนะเวลาผมไลฟ์นะครับ ตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 4 โมงเย็นวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับแวะเวียนมาทักทายกันได้นะครับจะมีทั้งรีวิวนะครับแล้วก็จะมีทั้งการสอนใช้งานการไลฟ์สดนะครับหวังว่าจะได้เจอเพื่อนๆในช่วงไลฟ์สดนะครับวันนี้ไปละสวัสดีครับ